สวัสดีค่ะคุณยายค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณ
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ย่าไร่ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ครับผม
2567 ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมหรือว่า FC เนาะค่ะ สามารถติดตามช่องสาวหนิงพารวยทองพูน Channel ได้เพียงช่องทางเดียวเนาะค่ะ คือช่องทาง YouTube ค่ะ เพราะว่าสาวหนิงกับบ่าวทองพูนนี่เฮ็ดผ่านช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ช่องทางอื่นบ่มีค่ะ ก็ขอแจ้งให้กับ FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันเนาะค่ะ ฝากติดตาม สาวหนิงกับบ่าวทองพูนนำในเด้อค่ะ ค่ะ คุณยายฝันมื้อใดนอ
โอ้ยพันเมื่อวานเด้อแม่พันเมื่อวานนี่
ฝันหมู่บ้านเนาะค่ะ
พันเมื่อวานนี่
ค่ะสาวหนิงมาตามคุณยายมื้อนี้วันที่26เนาะค่ะ คุณยายฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยจะไปใส่มาใส่ดอก ไปไกลๆพุ่นละโง่ลงมาได้บาดนี่เออ เขาว่า ไปใส่ละยายอู้ยไปตามเคยแม่ยายนี่ล่ะแม่วานสิอืมไปไปไปจักไปใส่มาใส่เขาว่า
ค่ะ
โอ้ย เด็กน้อยตายผู้หนึ่งเด้อเพิ่นว่า เออเด็กน้อยผู้หนึ่งตายสามคนเพิ่นว่า
อืม เด็กน้อยผู้หนึ่งตายสามคน
เออ มันตายน้ำเขาเว้ากัน
ตกน้ำตายบ่คะ
ตรงน้ำตายเพิ่นเพิ่นเขาก็ยังอยู่เด็กน้อยผู้หนึ่งตายสามคน
เด็กน้อยผู้หนึ่งตายสามคน
เขาว่าตายสามคน
เด็กน้อยผู้หนึ่งตายสามคน
เออนี่มันไม่ได้บอกเด็กเลยจังว่าสิตีจังไดจังว่าเว้ากันอยู่
มันหมายถึงจั่งใดคุณยาย เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยผู้หนึ่งเด็กน้อยก็สิหนึ่งอยู่แล้วเนาะเด็กน้อย
น้ำมันก็หนึ่งอยู่แล้ว สามก็บอกว่าสาม
ตายสามคน เด็กน้อยผู้หนึ่งคือสิไปตายสามคน
ตายสามคน
เอามา
ตายสามคน
ตายสามก็สิบ่เป็นสามศูนย์บ่คุณยาย
แม่ตีหนึ่งสามศูนย์แล้วเว้ยตีง่ายเลยเลขแม่สุดนี่
เนาะ เนาะเด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออแต่ว่าแม่ไปใส่บาทนี่เขาว่าเด็กหน่อยผู้หนึ่งตายสามคนเด้อ
อืม
เขาเอากัน
อืม โอ้ เขาเว้าแนวนั้นเลย
เขาเอาแนวนั้น เขาว่าตายสามคน แม่ก็เลยคิดว่าว้าน้ำก็หนึ่งเลยเด็กหน่อยมันก็หนึ่งก็บอกแล้ว ตายสามคนก็ว่าแปลสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์
อืม
หนึ่งสาม
ก็ได้เลย
แค้นๆเลย
ศูนย์
มันก็ทำนั่นตัว
ครับ
อืม
ไม่ได้พันไกลเลย
บัดนี้ในความฝันนี่คุณยายไปทางใดเพิ่นว่า
โอ้ย ไปผีเรื่องเขาไปตะเวนออกเด้อสุดนี่
ไปทางตะเวนออก
มาออกมากลับมาได้ยินเขาบอกกันเด็กน้อยตายน้ำผู้หนึ่งเด้อ
อืม
ตายสามปุ่นว่า
เด็กเด็กน้อยผู้หนึ่งตายสาม
เออบานทว่าห้วยห้องแม่ก็ไปทำบุญเนาะอีหลีมื้อนั้นไปเด้อไปไปทำบุญวัดมันตะเวนออกอยู่แล้ววัดเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม พันวันไหนมือมือไปตักบาตรนำไหมเฮ็ดทำบุญน้ำมันมือใดล่ะมันที่เท่าไหร่
เมื่อวานนี่บ่คุณยาย
เมื่อก่อนนี่มั้ง
มือก่อนมือก่อน
วานหรือมื้อก่อนมื้อก่อน
แม่พันวันนี้
อืม
ค่ะ
อืมพันแรงบ้านนี้
ไปเฮ็ดบุญมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อที่สองมามาฝันค่ะ
เออเออ ก็พญาเข็นแล้วก็ฟันถือของเราว่า คนหลายๆเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ไปเสียหยาเสียหยาวัดตัว เ
อืม
ค่ะ
ขาหยาดน้ำทำบุญแม่นบ่ถวายพระถวายเณรแม่เบิด
อืม
อืม
บาดนี้ แม่ก็มาแต่ทางพุ่นล่ะอุ้ยมาไกลอยู่ยังมายังมาเขาบอกกันเด็กน้อยตายเด็กน้อยผู้หนึงเด้อตายสามคนเพิ่นบอกกัน
อืม
แม่มาแต่พุ่นละแม่มาทางพุ่นบ่ได้ไปพี่ได
บัดนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเว้า
อันผู้หญิงเหรอเว้ย
เป็นผู้หญิงเว้าเนาะ
อืม
เห็นโตคนเว้าบ่คุณ
เห็นโตคนบ่
ยาย
เห็นคนเว้าเขาเว้ากันนั่นเขาว่าเด็กน้อยตายน้ำผู้หนึ่งเด็กน้อยผู้หนึ่งมันตายสามคน เขาว่าส
อืม
ิ
เขาจุ้มเว้ากันบ่
เขาจุ่มเว้ากันบ้านนี่เขาก็สิเอาศพขึ้นนะศพสามคนนี่ขึ้น
อืม
แม่ก็เลยตีหนึ่งสามส่วนศูนย์ตัว
หนึ่งสามศูนย์เนาะ
เออก็ขึ้นแน่ตัวไว้ลงแน่ตัว
ค่ะ
ครับ 130
ก็เอาตามที่คุณยายตีให้เนาะค่ะ
น้ำมันก็หนึ่งอยู่แล้วได้เด็กน้อยเขาก็บอกว่าผู้หนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตกน้ำ
ก็ถือ
ตายสามคนก็ว่าสิ
ค่ะ ก็ถือว่าเขาบอกเลขเลยได้แนวนี้
บ่แม่ก็บ่ฮู้แล้ว
เพราะว่าเขาบอกว่าเด็กน้อยผู้หนึ่ง
เออ
ตายสามคน
ตายสามคน
ค่ะ หรือว่าผู้ใดสิตัดเลนก็ตัดเลนได้เนาะค่ะ
ห้วยก็เล่นได้นะ แม่ก็ยังมักอยู่
สามหนึ่งเนาะค่ะ สามหนึ่งหรือบอกกับสามศูนย์ศูนย์สามค่ะ
สามหนึ่งสามศูนย์ เออ ก็สิบสามก็ได้ที่ล่ะ
หรือบอกกับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
เออเออเออตัดเท่านี้ละบ่ต้องตัดหลาย
ค่ะ ค่ะ
สิบสามแม่ก็สิกันไว้อยู่ได้แม่ก็สิซื้อคือกัน
ค่ะแต่ว่าหนึ่งสามนี่เป็นเลขที่บ่ค่อยออก ออกยากค่ะคุณยายค่ะ
ออกยาก
31
ส่วนมากถ้าแม่นออกอีหลีก็สิเป็นสามหนึ่งเนาะค่ะ
31 30 10
ค่ะ
นั่นแหละล่ะ แม่ก็ว่าไปเองเขาบอกเขาว่าเด็กน้อยผู้หนึ่ง
สามหนึ่งสามศูนย์ค่ะบ่แน่เด้ค่ะ
ตกน้ำ
เด็กแปดมันดังแฮงเนาะค่ะ คุณยาย
เออ
เด็กแปดดังแฮงอาจสิกลับมาเป็นเด็กสามก็ได้เนาะค่ะแปดกับสามมันตัวเดียวกันเนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะ เพราะว่า
สิอาจสิมา 3 อาจสิมา 31 หรือว่าสิเป็น 81 บ่ 8 กับ 1 8
แน่แน่แล้ว
ค่ะ
กับ 3 ตัวเดียวกันเนาะครับ
เดี๋ยวว่าอืมมันก็ มันก็เข้ากับก็เรียกผู้ใหญ่
อืม
ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
อยู่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณยายค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 นี่เนาะค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังหรอกลูกเท่านั้นแม่ก็ฝันเศร้าเลย
บ่มีหยังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณยายเพิ่นฝันสั้นๆ
มันสิแจ้งเลยเด้ฝันนั่น
ครับ
ค่ะ
เออ ก็มือมือมือนั่นก็ทำบุญแม่นบ่ยามมาแลงมาก็มาฝันแม่นบ่เออฝันมื้อวานไปทำบุญได้มื้อหนึงเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเฮ็
ครับ
ก็มา
ดบุญกับลูกสาวที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะ
เออ เขาบริบูรณ์อยู่เขาน้ำทำปลาบ่ของสมของหวานข้าวปุ้นข้าวปาดเขาเจ้าไปเขาฮ้อเอาว่าซั่น
อืม
เนาะแม่บ่เอาดอก
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไปทำบุญอยู่
ไปทำบุญเนาะครับเนาะ
ค่ะไปทำบุญ
ไปทำบุญ
เออ
ค่ะ นี่ก็ได้บุญผลาแล้วค่ะ คุณแม่ หรือว่าคุณยายเนาะค่ะ ค่ะ ทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณ คุณยายไล่ได้หลายค่ะ ที่คุณยายบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
มาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567 ขอบคุณคุณยายค่ะขอบคุณค่
สวัสดีจ้า
ข
ะ
จ้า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 สวัสดีจ้า
อบคุณครับขอบคุณยายครับขอบคุณครับ สวัสดีคร
โชคัดีโชคดีลูก
บ สาธุสาธุ
สุดนี้สิมีโชคบ่วะ
ครับผม
จ้าตัวนี้มีลาภเด้อ
สาธุครับผมสาธุ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณยายไล่ของเฮาครับป่านนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่ให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณยายไล่ที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้เพิ่นให้ตัวใดมาครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของคุณยายไล่ที่เพิ่นให้มาก็มี 130 130ครับผม ตัดเหรียญเนาะครับเนาะตัวเลข 3 ตัวตัดเหรียญครับผม 31 10 30ครับผมอย่าลืมกลับเด้อครับเด้อกลับนํครับผมจังจะบ่ได้พลาดเนาะครับ ครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของคุณยายไล่ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมหนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดครับผมหนึ่งสามศูนย์คุณยายเพิ่นฝันว่า เด็กหน่อยตกน้ำตายสามคนเพิ่นว่าครับ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณยายในคลิปนี้ครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายของเฮาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปต่อไปครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณยายไล่ของเฮาครับผม คลิปนี้บ่าวทองพูนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ